ต้นศพคล้ายๆแต่นั่น ลืมไปเลยไม่น่าหยุดเลย ไปต่อไม่ได้ ฉันคนนี้จะคอย เธอ ไม่ต้องมาถามว่าเป็นไง ไอ้ฉันก็แค่คนกระจอกที่มีเธอกอด แค่บางวัน yeah เธอ ต้องมาทำเป็นไม่รู้เรื่องหรอก ฉันรู้ดีมาตลอดแหละว่าเธอมีใคร ไม่จำเป็นต้องรักกันอีกแล้วเพียงแค่เธอไม่ต้องมีฉันแล้วเธอไปมีเขาเถอะ ถ้าเธอจะเป็นอย่างนี้ สุดที่รักของฉันมันเป็นของใครไม่รู้แต่ฉันรู้ เธอไม่เคยที่จะ รักกันไม่จำเป็นหรอกที่จะ ห่วงใยอ่ะไอ้แค่ฉันมันแค่ไอ้คนกระจอกไอ้จำเป็นต้องมีน้ำตา ฉันคนนี้ จะคอย ห่วงใย